วันนี้นะคะจะมา แชร์เทคนิคนะคะ การต่อต่อไหมพรมนะคะ ในกรณีที่ไหมพรมหมดนะคะนี่นะคะ ถ้าใครเคยทำแล้วก็ผ่านได้นะคะ แต่ใครที่ยังไม่เคยทำอย่างนี้นะคะลองทำดูนะคะ แน่นมากๆไม่หลุดเลย เราจับปลายสองสองเส้นนะคะ ให้ให้ชิดกันแบบนี้ แล้วก็ใช้ มือขวานะคะ พันไหมขึ้นไปสองรอบอย่างนี้นะคะพอได้สองรอบแล้วก็พันมาอีกครั้งหนึ่ง มาทับมาทับปลายไหมนะคะ รอบนี้รอบที่สามแล้วเราก็ เอาปลายไหมนะคะ ดันเข้ามา ดันเข้ามาตรงนี้ ดันมาให้หมดนะคะ แล้วก็จับไว้ ดันมาให้หมดก่อนนะคะ ดันให้มาอยู่ข้างในตรงนี้หมด เพราะว่าเราดูว่า ปลายไหมมาหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะค่อยๆจับตรงนี้ไว้นะคะ ส่วนข้างหลังก็จับไว้เหมือนเดิม ตรงกลางนี่เราปล่อยได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆใช้มือขวานะคะ ดึง ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไปทีละนิดทีละนิด อันนี้มันก็จะหมุนไปอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็หมุน แล้วก็จับไปเรื่อยๆ พยายามเอานิ้วนะคะ ประคอง ไว้อย่าให้อย่าให้ไหมตัวนี้นะคะ หลุดออกมาทางนี้นะคะ แล้วทางนี้แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็จะค่อยๆลดขนาดลงไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมจะเขาก็จะตึงขึ้นมาเรื่อยๆนี้ สุดแล้ว แล้วก็ดึงให้ตึงเลยแถวนี้ นะคะ แน่นมากๆเลยนะคะ เหลือปลายตรงนี้นะคะ เราก็เอากรรไกรนะคะ ตัดทิ้งได้เลย หรือจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีทางหลุดแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ดึงแน่นมากๆจริงๆ ลองทำดูได้นะคะ นี่นะคะ